สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกันทรวิชัยนะครับ ขอนำทุกท่านนะครับ ไปรับชมกิจกรรมนะครับ ประเพณีบุญคูณลาน เมืองพระกันทรวิชัย ประจำปี
ออกมา ดีแล้วก็ได้นะครับ
2564 นะครับ
พี่น้องที่ไม่ได้ ครับ เชิญนะครับครับทางพี่ก็ได้นะครับออกมาทางพี่น้ำก็ได้นะครับออกมาทางพี่น้ำ
ครับและกิจกรรมภาคเช้านะครับมี พิธีเจริญพุทธมนต์นะครับ ถวายปิ่นโตจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีสู่ขวัญข้าวนะครับ และการแสดงลำมั่งมูลคุณลานนะครับ การแสดงลำสาวไทยย้อท่าคอนยาง การแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งประเภทผู้นำท้องถิ่น
บันทึก นะครับ
ผู้นำท้องที่
ในการทำข่าวด้วยนะครับในวันนี้เพื่อความรายงาน
การประกวดส้มตำลีลา การประกวดซุ้มผลิตภัณฑ์โอท็อป
การจัดงาน ประเพณีบุญคูณลานเมืองพระ
หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
โดยนายสมพรควรคำคง
รวมถือ ตามฮีต12มาอย่างยาวนาน
ปลัดอาวุโสนะครับอำเภอกันทรวิชัยนะครับเป็นผู้กล่าวรายงานต่อท่านประธานนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านร่วมกันจัดงานประเพณี บุญคูณลานอำเภอกันทรวิชัย ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย
ครับซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ
งานหารายได้สมทบ
เพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม
งานบุญเบิกฟ้าและกาชาด
และฟื้นฟูประเพณีของดีชาวอีสาน
รวมถึงการคัดเลือกประกาศจังหวัดมหาสารคามประจำปี 2564 ก็ยังมีจัดสอบแสดง
ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายนะครับ และก็หารายได้
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
สมทบการจัดงานบุญเบิกฟ้าและงานกาชาดจังหวัดมหาสารคามนะครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ประจำปี 2564
ชัยตลอดจนแขกผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านพระกันทรวิชัย
ครับในโอกาสนี้นะครับนายนันทวิทย์นาคแสงนะครับนายอำเภอกันทรวิชัยนะครับท่านก็ได้เป็นประธานพิธีเปิดนะครับกิจกรรมในวันนี้
ประจำปี 2564 ในวันนี้ เป็นการสืบสานประเพณี ฮีต 12 คอง14ของชาวต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับที่จัดงานจัดกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น
ครับ
ครับในวันนี้นะครับในแต่ละตำบลนะครับก็ได้นำผลิตภัณฑ์ OTOP นะครับมาจัดแสดงและจำหน่ายนะครับจากทั้ง 10 ตำบลนะครับซึ่งทั้ง 10 ตำบลก็ได้ประดับประดาซุ้มนะครับและก็ส่งเข้าประกวดนะครับซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกันทรวิชัยก็เป็นคณะกรรมการนะครับในการ ให้คะแนนนะครับในการประกวดซุ้มผลิตภัณฑ์ OTOP ในวันนี้นะครับซึ่งก็มีรางวัลนะครับทั้งเกียรติบัตรและก็เงินสดนะครับ ครับก็ได้เวลาสนุกสนานนะครับเป็นสีสันของงานประเพณีบุญคูณลาน เมืองพระกันทรวิชัยนะครับเป็นประจำทุกปีนะครับก็คือการประกวดส้มตำลีลานะครับซึ่งทั้ง 10 ตำบลก็ได้จัดชุดนะครับนักแสดงเข้าประกวดนะครับเพื่อ เป็นตัวแทนนะครับเข้าร่วมกิจกรรมบุญเบิกฟ้าและงานกาชาดนะครับประจำปี 2564 ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ครับนี่ก็เป็นลีลาของตำบลคันธารราชนะครับซึ่งได้รางวัลชนะเลิศประจำปี 2564 นี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวแทนนะครับเข้าแข่งขันส้มตำลีลานะครับในประเพณีบุญเบิกฟ้าและงานกาชาดนะครับประจำปี 2564 ของอำเภอกันทรวิชัยด้วยครับ
ขอบคุณครับ โอ้ยเป็นตายากแท้เลย